มามุกดาหารทั้งทีเยือนถิ่นริมแม่น้ำโขงครั้งนี้จะพามารู้จักครัวเวียดนามนะนี่คือร้านเก่าแก่อีกหนึ่งร้านที่พี่เซลมาทุกครั้งก็จะมากินประจำโดยเฉพาะขนมเบื้องที่นี่อร่อยมาก แน่นอนครับเป็นร้านอาหารเวียดนามก็ขนมเบื้องปอเปี๊ยะทอด แล้วก็นี่เลยก๋วยจั๊บยวนหรือจะเรียกข้าวเปียกเส้นนะ สั่งมาเมนูแรกก็เป็นปอเปี๊ยะทอดเป็นเมนู signature ที่พี่เซลชอบมาก น้ำจิ้มเขามีให้เลือก สอง อย่างนะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบ original ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหวาน แล้วก็น้ำจิ้มมะขามเปียก แล้วจะมีอ่าตัวน้ำส้มที่เผ็ดๆนี่ตัดมาให้ด้วย ตามมาด้วยนี่เลยครับก๋วยจั๊บยวนหรือจะเรียกข้าวเปียกเส้นก็ได้นะ อร่อยครับที่นี่เส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปหอมหวานนะ แล้วก็กินกับหมูยอของทางร้านนี่มันใช่เลย หรือจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นที่นี่ก็เด็ดนะครับอืมดูสิเครื่องแน่นๆนะ น้ำซุปที่นี่ออกรสชาติออกแบบหวานกลมกล่อมนะ ไม่โดดไปทางไหนทางหนึ่ง ดีเลยครับ แล้วปรุงออกมานี่เข้ากันเหลือเกิน สุดท้ายนี่คือทีเด็ดขนมเบื้องยวนนะ เป็นเมนูที่พี่เซลชอบมากนะข้างในก็จะเป็นไส้หมูสับกับถั่วงอกนะ แล้วกินกับน้ำจิ้มของทางร้านนี่มันเด็ดเหลือเกิน โดยเฉพาะน้ำจิ้มมะขามแล้วก็ราดในน้ำส้มเผ็ดๆนี่นะอืมมันเข้ากันดีจริงๆครับ อร่อยมากเมนูนี้ฉะนั้นใครมามุกดาหารอีนี่คืออีกหนึ่งร้านที่อยากให้ลองครับครัวเวียดนาม พี่เซลกำลังตีความอร่อยครับ มาเที่ยวที่นี่ต้องมาลองให้ได้ บ๊ายบาย